สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาดูบ้านที่ยังไม่รีโนเวทนะครับ เดี๋ยวจะเอาช่างลงรีโนเวทนะครับผมบ้านหลังนี้ครับ อยู่หมู่บ้านแผ่นดินทองนะครับ ผมเนื้อที่ หกสิบเก้า ตารางวานะครับ นี่ครับ นี่ครับบ้านหลังนี้เลยนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้เลยครับ หกสิบเก้า ตารางวานะครับ ต่อเติมหมดนะครับผม อ่าวันนี้เรามาดูว่าจะเอาช่างลงนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับผม หลังอย่างใหญ่นะครับ เนี่ยเราต่อเติมให้ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ต่อเติมหลังคาให้ล้อมรอบบ้านเลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ย พื้นก็เราก็ปูกระเบื้องให้นะครับนี่ครับ นี่ครับล้อมรอบครับ เนี่ย บ้านขนาดอย่างใหญ่นะครับหกสิบเก้าตารางวานะครับ อยู่หมู่บ้านแผ่นดินทองนะครับ ผมต่อเติมเต็มนะครับ ผม เนี่ยเพื่อนๆเป็นไงครับ บ้านหลังอย่างใหญ่นะครับ เพื่อนๆเนี่ย อันนี้สภาพก่อนยังก่อนก่อนทำนะครับ ผมเนี่ยข้างๆบ้าน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ นี่หลังบ้าน นี่นะครับ หลังบ้านครับ เนี่ย เอาได้นะครับ เอาได้ราคา ไม่แพงเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู นี่เลยหลังคา ต่อเติมเต็มนะครับผม อันนี้สภาพยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ครับในบ้าน ในบ้านก็จะประมาณนี้ นี่ครับในบ้าน บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องนอน นี่นะครับ หลังใหญ่มากนะครับ มีเคาน์ตรงเคาน์เตอร์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะบิว ให้ใหม่ให้สวยเลย นะเพื่อนๆ นี่ครับ หลังคา แฟบ ฟึบต่อเติมเต็ม บ้านหลังนี้ต่อเติมเต็มครับ เนี่ย แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะทำให้ใหม่นะครับผมเนี่ย แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ นี่ แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ อันนี้กระเบื้องมีอยู่แล้ว เราก็จะทำความสะอาด แล้วก็ยาแนวใหม่นะครับ บ้านหลังนี้ ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น เนี่ย มันเป็นกระเบื้อง เนี่ยเพื่อนๆ นี่เลย อันนี้รถใครไม่รู้นะครับ เขามาฝากจอดมั้ง เดี๋ยวเราก็จะรีโนเวทใหม่ พลิกโฉมใหม่ครับ แปลงโฉมบ้านหลังนี้ให้ใหม่ จะเป็นยังไง ติดตาม ได้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพโอเคครับ หกสิบเก้า ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ กับอีกห้องน้ำหนึ่งอยู่ข้างนอก ห้องน้ำ วี ไอ พี สามนอนสามน้ำ หกสิบเก้า ตารางวา ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จแล้วเรามาอัปเดต ให้ชม นะครับ สวัสดีครับ